นี่คืออุปกรณ์ที่เป็นไหนจากบ้านนู้นน่ะเขาเรียกทำพูลิ่งทำพูลิ่งที่เป็นกระโดดเอที่มันกระโดดนี่ได้ไงซื้อไว้ให้นาวินตอนนั้นน่ะ เฮียพวกนี้มันไปเอามา ไปไง เดี๋ยวจะรู้ไอ้เฮียนั้นมาถมที่เนี่ย เฮียแม่งไอ้ชาติช่วยสัตว์ เอามาทิ้งทำไมของเด็กเนี่ยของที่เป็นเนี่ยอ๋อเขาเรียกว่าของมือสองไปทิ้งไปขาย สองมือสองที่เขามาทำอย่างเงี้ยคือหลักที่เป็น แนวทางนี้เป็นยังเป็นคุณค่าให้กับนี่หลักที่เป็นมือสองคืออะไร แต่นี่คือสิ่งที่มันเป็นแนวทางของไอ้เหี้ยแม่งเหี้ย นี่คือ locomotive โลโคล็อกล็อกคอล็อกคอแล้วก็หมอกหมอกทิปหมอกหมอบทิปหมอทิป อะไรคือล็อกคอแล้วก็หนังโป๊หมอทิปไอ้เหี้ยไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยแม่งไอ้ชาติช่วยสัตว์ หลักกฎหมายของเมืองอินอะไร อินอินโดฟินอินโดฟิงอินโดฟินฟินอินโดซีนอินโดซีน อินโดซีน อะไรก็ซีนซีนผัดซีนกูกูผัดไหมไหมเอาไหม มึงไหมเอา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 ไหมเหี้ยสัตว์ เอาไหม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 เหี้ยเหี้ยแม่ง ทำไมถึงเหี้ยแม่ง งมาถมใส่นี่เนี่ยถมใส่ในพื้นที่ใต้ใต้ดินเนี่ยเอาของอันเดอร์เก่าอันเดอร์เก่าอันเดอร์เก่าเก่า เขาเป็นเก่าเขาเป็นอันเดอร์เก่าเก่าเขาเป็นเก่าเขาเป็นหมาเก่า หมาเก่าหมาหมาเก่าหมาเก่าเขาเป็นหมาเก่าเนี่ย เอามาถมใส่นี่กูไม่รู้อะไรอยู่ใต้ใต้นี้มั่ง เหี้ย สำหรับเจ๊กชัวเขาเจ๊กเจ๊กชัวเจ๊กชัวแจ๊กเจ๊กชัวเจ๊กชัว จะใส่รูตูดข้างหลังเนี่ยรูตูดโทรทัศน์เนี่ย มึงหน่วยงานไหนหน่วยโอ้อีเดโบอีเดโบอีเดโบโบเลย โบลิงโบลิงโบลิงแล้วโบเลยโบล็อกโบล็อกโบเลยโบล็อกหยาโบล็อกหยาหลอกหยา หยาอะไรล็อกหยาโบล็อกหยา หยาอะไรหยาแผดหยาแผด หยาแปดหยาแผดหยาแบดหยาเลดเด็ดเด็ดเด็ด ไอ้เหี้ย ครับผมขอโทษขอโทษครับขอโทษ เฮ้ยใครใคร ไปใครตรงนั้นเลยไปเก็บหน่อยแล้ว ใครใครอ่ะ ไปเยอะหน่อยถนกโกรนหัวโกรนเอาตระกูลจันเหรอกูมึงจังเหรอจังอะไรแม่ จังซี่นี่แม่จังไปสี่สี่นี่แม่สี่นี่แม่ สี่แม่แม่แม่สี่แม่ แม่แม่สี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 ่แม่ แม่สี่แม่แม่สี่เด็ดเด็ดเด็ดไปเด็ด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 อะไร เดบูลเดบูลเดบูลไอ้เหี้ย ซื้อให้เด็กเขาไว้เล่นเป็นทัมบูลิง ตัวนี้กระโดดกระโดดในทางที่เป็นขาเขาจะได้แข็งในทางที่เป็นเนี่ย กล้ามเนื้อที่น่องกล้ามเนื้อที่เป็นในทางที่เป็นไหนนั่นน่ะ เหี้ยพวกนี้โคตรพ่อแม่งถมที่แย่กูถมดินดินในกระดิน เฮ้ยนาดินนานาในนาดินนาดินนาดินนามึงดินแม่ไปยึดแน่งแลยึดทองนะยึดทองยึดทอง อย่าทองนะอย่าทองอย่าทองนะ อย่าทองไปเย็ดเย็ดอย่าทองอย่าทอง เพราะอะไรล่ะ ว่ากี่บมกี่นูนกี่บมแล้วกี่อะไรกี่ซูนกี่ซูนกี่ซอน แต่ก็ไปไต่กินกลางคืนไต่กินโอ้กูไปไต่กูไปไต่กูไปไต่กินไต่กินกี่นูนกี่ซอน กี่อะไร กี่น้อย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 เย่ เขาหลักที่เป็น ประสัดประสัดใส่ฟ้าใส่ใส่ฟ้าใส่ฟ้า เยี่ยวใส่ฟ้าขี้ใส่ฟ้ากันเย่ ใส่ฟ้าใส่ฟ้าฟ้าอะไร ฟ้าทำลายจงฟ้าทลายจงจง จงอะไร จงบังเกิดบังบังเกิดบังเกิดบังบังเกิดอะไรโยเกิดบังเกิด ครับแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงใจเย็น เดินตามคนอย่างเงี้ย พ่อแม่มึงสัตว์ไปทำอะไรเขาเรา ใช่ว่าของเด็กนะของเด็กไม่ใช่ของเขาเขาเป็นผู้ใหญ่ผัวใหญ่เขาผัวใหญ่ผัวใหญ่ เขาผัวเขาใหญ่เขาใหญ่ผัวเขาใหญ่เขาใหญ่ บางอย่างมึงเคยจ่ายอะไรให้เด็กบ้างฝันดิเหี้ยความฝันเอาฝันไปมโนไปโลเหลียงโลเลียงไปโลเลียง ไปหล่อเลี้ยงไปหล่อเลี้ยง อะไรคือโลงเหรียญอะไรคือเหรียญที่เรียกว่าการศึกษาที่อยู่ในเราเป็นเหรียญคืออะไร อะไรคือหลอกโลง โลหะโลหะอะไรคือโลหะที่เป็นในทางที่เป็น เหรียญบาทนี่คือโลที่เป็นโลหะโลหะที่เป็นทางเป็นเหรียญคือหลักที่เป็นโลหะชนิดไหน อันนี้คือเหรียญสกุลเงินอันนี้คือเหรียญที่ในทางที่ว่าการเรียนรู้คืออะไรอ่ะ ไอ้เหี้ยอย่าเอาหมูป่าไปเลี้ยงที่โรงเรียนเหี้ยเขาให้อาหารนี่สัตว์เอาไปทำอาหารให้เด็กโอ้เหี้ยแดกหมูป่า พ่อแม่พวกมึงรู้ไหมอันเนี้ยของป่าเหี้ยของป่าไปแดกเลยข้าหมูข้าหมูขโมยขโมยขโมยเหี้ยเหี้ย หลักการเสียกษาการเสียกษาเราไปการเสียกษา เราไปการเสียกษาเสียกษาเสียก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 ษา เสียกผู้ค่อยเสียกผู้ค่อย เราก็เป็นเสียผู้ค่อย เสียผู้ค่อย เราเป็นเสียผู้ค่อย เสียผู้ค่อย โตขึ้นทุกคนต้องเป็นเสียผู้ค่อย แนวทางที่เป็น three in one เสียผู้ค่อย เป็นเป็นสำเนียงใหม่สำเนียงที่เป็นทางที่เป็นไหน ทางที่สามสามอย่างเดียวสามที่เป็นไหนแย่ หีตุดปักหีตุดปักหีตุดปัก หีตุดปักเนี่ยเขาเรียกว่าหีตุดปัก เราเช็คผู้ค่อย เด็กเขาเรียกอะไรเด็กเลียแกะเลียแกะเลียเลียแกะ แต่เลียแกะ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  เดเลียแกะเดเลียเดเลียแกะ เขาเป็นยุคของเดเลียเดเลียเดเลียแกะเลียแกะ เดเลียแกะ เดเลียเขาเป็นเดเลียเขาเป็นลอเดเลียลออเดเลียลอลอเดเลียลอลอเดเลียลอออฟลอออฟลอลอออฟลอไปออฟออฟชันออฟชันแต่ไม่รู้จักคำว่า option option ไอ้คือ option option ที่มันอยู่ในอะไรเป็นโอ้ยเหี้ยโอ้แพ้กูอยากเห็นประเทศมึงล่มจมชิบหายเหี้ยผมเอากูไปสวมไอ้เหี้ยเป็นกูเหรอกูอะไรกูรู้กูรู้กูรู้เขาเป็นกูรู้รู้อะไรรู้รู้ action รู้แยกฉันรู้ action รู้แยกฉันรู้อะไรรู้ยารู้ยาเขาเป็นรู้ยาอย่าเย่เขายาเลยอย่าบ้าอย่าบ้าบ้านมึงไม่มีเหรอเอากูใครกูใครมึงก็กูกูใครกูเป็นใครกูใครใครอะไรเฮียศาสตร์กายศาสตร์เขากายากายศาสตร์กระยางกระยกนกกระยางนกกระยางเขากระโดดกระโดดยางเนี่ยทีเขาใส่ที่ถุงใส่ลูหีลูหีลูฮีทีนลูทีนฮีลูทีนฮีลูทีนเฮียไทยแลนด์ฮีลูทีนฮีลูทีนกระโดดยางแล้วโอ้ยกลัวมันจนเขาว่าน้ำแตกเลยน้ำเหงือกเหงือกกอแล้วเหงือกแล้วหยดหยดมาเป็นทางที่เป็นเยี่ยอุ้ยอสุจิแกงอสุจิ
เมื่อวานนี้เราก็ชี้แจงไปแล้วนะ
อสุอสุจิอสุจิอสุจิ
นะครับ แล้วก็หลักฐานทุกอย่าง
แกงอสุจิไทยแลนด์เย็ดแม่ง